นี่คือขาตั้ง Ulanzi MT79 มันต่างจากขาตั้งทั่วไปยังไง เอาง่ายๆเลยนะ มันแข็งแรงกว่า ตัวฐานเนี่ยมันโคตรกว้าง มันจะไม่เหมือน MT44 ที่ฐานมันจะไม่กว้างเท่านี้ แล้วความแข็งแรงของตัวฐานเนี่ย ตัวเนี้ยหนากว่าแบบเห็นได้ชัด และตัวหัวก็แข็งแรงกว่า เป็นแท่งขึ้นมาแบบนี้เลย สามารถที่จะทิ้วขึ้นทิ้วลงแนวตั้งแนวนอนแบบนี้ได้ ซึ่งมันไม่ได้เป็นหัวบอล เพราะงั้นน้ำหนักรวมเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 600 กว่ากรัมครับ ซึ่งถือว่าไม่ได้หนักสำหรับขาตั้งที่แข็งแรงขนาดนี้ ขาตัวนี้รับโหลดได้ 1 กิโล เดี๋ยวผมจะใช้กล้อง Alpha 7C Mark II ติดเลนส์ FE 24 50 f 2.8G ตัวนี้นะครับ แล้วใช้เป็นขาตั้งถ่ายคอนเทนต์ให้กับกล้อง Full Frame ตัวนี้ มันสามารถจะรับน้ำหนักได้สบายๆครับ แล้วคุณก็ไม่ต้องพกหนัก ช่องด้านบนเป็นสกรู1/4 นิ้ว ขันจากตรงด้านล่างตรงนี้นะ เดี๋ยวขันกล้องเข้าไปให้ดูก่อน ขันแบบนี้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วกางมันออกมาแบบนี้ครับ แล้วก็บิดล็อกสีแดง วางบนพื้นอย่างนี้นะฮะ ตั้งแบบนี้แล้วผมจะยกขึ้นให้ดูเลยนะ โคตรสูงสูงมากๆ แต่เวลาใช้งานจริงก็ไม่ได้สูงขนาดนี้นะ แล้วมันก็ไม่มั่นคงด้วย สูงแบบสำหรับการถ่ายคอนเทนต์ก่อนแล้วกันนะ สูงประมาณนี้กำลังดี นี่แบบนี้ใช้รับน้ำหนักกล้อง Alpha 7C Mark II ติดเลนส์ FE 24 50 f 2.8 ได้ ความมั่นคงอะ พอได้พอได้ ถ้าไม่ไปเตะมันก็ไม่ล้มอ่ะ และอันนี้เพิ่มเติมเข้าไปสำหรับคนที่อยากจะถอดกล้องเข้าออกแบบรวดเร็วนะฮะ ใช้ Ulanzi Uka ตัวนี้นะครับ UKA 01 ติดเข้าไปแบบนี้ฮะ เป็นเพจ Quick Release เพื่อให้โซลูชันมันสมบูรณ์มากขึ้น และเวลาใช้งานนะ กางออก ดึงขึ้นมา แล้วก็ติดเข้าไปแบบ Quick Release แบบนี้เลยนะครับ ใช้ถ่ายคอนเทนต์แบบนี้ได้สบายๆเลย และเวลาเอาออก ยกออกแบบ Quick ติดเข้าไป ติดแบบนี้ง่ายมาก ถัดไปสิ่งที่คุณอยากรู้แนวตั้งไหวไหมพี่ ลองดู เนื่องจากว่าตัวนี้มันเอนแบบนี้ได้ใช่ไหม เราก็จะทำแนวตั้งกันซะหน่อยไหวยกขึ้นมาอย่างนี้ ถ่ายวิดีโอแนวตั้งนะครับ ถ้าคุณไม่ไปผลักให้มันล้มแบบนี้นะ อยู่ได้ แต่อย่าไปผลักเพราะงั้นถ้าเกิดคุณอยากจะ safe safe ให้คุณเอากระเป๋าเนี่ยวางกันเอาไว้ตรงนี้ ฝั่งที่มันเป็นฝั่งกล้อง และเวลาที่มันล้มเนี่ยมันอาจจะติดกระเป๋าแบบนี้ แล้วก็ไม่ล้มช่วยได้นะครับ อย่างกระเป๋าใบนี้คือเป้ Gravity Move Active Pro Backpack ใช้งานได้เลยแบบนี้ปุ๊บช่วย save เอาไว้ได้นะครับ ก็ใช้ถ่ายคอนเทนต์ได้เลย เป็นวิดีโอแนวตั้ง ใช้งานคู่กับ Uka หยิบออกง่ายๆ ติดเข้าไปง่ายๆ ทำแนวตั้งแนวนอน ใช้ได้เลย ถ้าใครสนใจ Ulanzi MT79 สามารถช้อปปิ้งได้ที่ www.ilovetogo.com/shop หรือใครสะดวกช้อปปิ้ง Lazada และช้อปปิ้ง TikTok ก็ search ชื่อร้าน iLoveToGo ได้ครับ และที่สำคัญทักไลน์ @iLoveToGo มีส่วนลดพิเศษนะครับ เจอใหม่คลิปหน้าครับ